แนวคิดนะคะ เนื่องจากขยะพลาสติกมีจำนวนมาก เราจึงนำมาสร้างประโยชน์ให้แก่คนพิการทางสายตาสามารถเดินทางได้สะดวกสบายด้วยระบบทางข้ามอัจฉริยะของเราค่ะ หลักการทำงานนะคะ เมื่อคนและรถเคลื่อนที่ผ่านบนอีพลาสติกของเรา ตัวเพโซอิเล็กทริกก็จะเปลี่ยนจากพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า และจ่ายพลังงานไฟฟ้าไปยังตัวเซ็นเซอร์เมื่อรถเข้ามาใกล้ในระยะ สอง เมตรถึง ห้าสิบ เมตร เซ็นเซอร์ก็จะทำงานส่งเสียง คนก็จะหยุด และเมื่อเซ็นเซอร์เงียบ คนก็สามารถข้ามทางได้อย่างปลอดภัยค่ะ